ด้วยมันจะต้องใส่อะไร พี่แสงดาวบอกคุณต้นคุณต้นนะฮะพี่เจ้านางบอกพี่ต้นพี่ต้น สวัสดีครับครับครับ มานะจะมีวิธีเอามันถือแล้วมันเมื่อยเด้มันจะต้องวางก่อน <laughs> ถือไม่ไหว มันถือไม่ไหวเดี๋ยวขยับกล้องก่อน ทุกคน ท่านไหนมีธุระที่ไหนก็ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวจะมาอีกล็อตหนึ่ง8 โมงนี่ <coughs> มาดูท่ากินไข่ของเรานะคะ ไข่ต้องใส่อะไรนะคะขอบคุณขอบคุณ พี่แสงดาวโอเคโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แสงดาวค่ะ น้องมีเฮงบอกคุณแสงดาวสบายดีนะคะ น้องมีเฮงก็จะทำงาน มาเด้อนะคะ ไข่บ้านเรานะกินใกล้ๆกัน มากินใกล้ๆกันจะได้แบบว่า <coughs> โอเคพี่พิจารณ์บอกว่าพี่ไปทำงานก่อน ขอบคุณขอบคุณนะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะพี่ต้นบอกสวัสดี สวัสดีพี่เจ้านางนะคะน้องมีเฮงสบายดีนะคะเห็นไหมทุกคนแสงมันสวยมาก <coughs> กาแฟก่อนเด้อ กาแฟก่อนเด้อนี่ ไก่ก็ร้องโอดโอน <laughs> ได้ยินไหมได้ยินไก่ร้องไหม <laughs> เอาวันนี้มาสายนะคะวันนี้มาสายเรามากินไข่ด้วยกันนะคะ ทีนี้โอ้ลืมสิ มันจะต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ นี่นะคะกินไข่ อะไรนะพี่ติ๊กบอกว่าเดี๋ยวผู้ลางคนบ่เป็นตาอยู่นะคะเดี๋ยวผู้ลางคนบ่เป็นตายุใช่ไหมนะคะ ยายจันเลิฟ13สวัสดียายจันพาแซบค่ะเลิฟ13ขอบคุณค่ะ <coughs> ยายจันก็บอกเยอะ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 เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกินนะคะมากินไข่มากินไข่ไลฟ์มาราธอน <laughs> ไลฟ์มาราธอนจะต้องแบบมีไข่นี่นะคะมากินไข่มากินไข่นะคะ ไข่เลี้ยงเอง พี่สองดาวบอกว่ายายจันยายจันสวัสดีนะคะ ไข่ไก่นี่แบบนี้แหละนี่ทุกคนเนี่ยนะคะ มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะน้ำจิ้ม <coughs> เดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มก่อน เอานะคะ ระหว่างกินนี่ไก่ก็จะร้อง ไก่ก็หิวหรือว่าไก่เป็นอะไรฮะเขาจะไข่นะคะเขาร้องอ่ะเขาไข่เขาจะไข่ นะคะ วันนี้จะมีวิธีการกินนะคะกินไข่น้องมานีบอกว่า สวัสดีแม่จันค่ะ พี่แสงดาวโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มก่อน เอาหลายอย่างนะคะทุกคน ลืมน้ำจิ้ม ได้แล้วได้แล้วนะคะ น้ำจิ้มเรานะคะ มันต้องกินกับน้ำจิ้มหรือว่าน้ำสลัดประมาณนั้น สวัสดี สวัสดียายจันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ จริงมันจะต้องใส่ มันจะมีใส่หลายอย่างเนาะ นะทุกคน พี่วิจารณ์บอกอ้ำอ้ำอ้ำ <laughs> พี่วิจารณ์ก็บอกว่านะคะบางทีเราอาจจะใส่ บางคนเขาก็จะแบบใส่ด้วยซอสฝาเขียว ฝั่งนี้เป็นซอสฝาเขียวนะ โอ้ยจะเค็มไหมนี่นะทุกคน บางทีต้องเอาแบนออกไง เอาแบนออก นี่นะคะ นี่ ไข่นะคะ ถ้ามีพริกไทยก็ใส่พริกไทยนะคะ ชนบทบ้านเรานะคะ สวัสดี สวัสดีครับ คุณมานีนะคะ พี่วิจารณ์บอกสวัสดีคุณยายจ้านะคะ นะคะ นี่นะคะ เค็ม <laughs> เค็มเด้อพี่วิจารณ์ <laughs> พอดีพริกไทยหมด พอดีพริกไทยหมดนะคะ ให้ล้น ให้ล้น เราจะต้อง เราลองเอาสิ่งนี้ไหม พริกไทยหมดนะทุกคน เราลองสิ่งนี้กันไหม นี่คืออะไรเอ่ยชะเวล ชะเวล <coughs> พริกไทยหมด มาลองสิ่งนี้ ให้ทายว่าสิ่งนี้คืออะไร